เอาไหมสวัสดีจ้าห้องก็ห้องก็หลอกสวัสดีนะสนองห้องก็หลอกมัน
สวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้าค่ะ
อัน ข่อยข่อยสิมาเว้าอันอันอัน
อืม <laughs> นิทานให้ฟังบ่
เว้านิทานให้ฟังเด้อพี่น้องแต่แต่ข่อยอันเกิดมาข่อยก็บ่มีพ่อมีแม่ข่อยใหญ่ขึ้นมาข่อยก็น้อยๆข่อยบ่มีแม่บัดนี้ข่อยก็สิบกว่าปีข่อยก็เริ่มหาเงินเก็บเงินเก็บทองพี่น้องเก็บเงินเก็บทองเก็บกอบเก็บกำพี่น้องที่แรกไปเฮ็ดงานลงท่อ ไปเฮ็ดงานลงท่อว่าสิเก็บเงินพี่น้องเนี่ยข่อยไปข่อยข่อยคิดว่าได้นี่ความคิดของข่อยนี่ เก็บเงินเก็บทองออกจากหลวงพ่อก็ไปพัทยาหลายปีพัทยาแล้วก็ไปอยู่ไปบทปราการ บัดนี้ว่ามาเป็นคนหน้าไต้หวันก็ว่าสิเก็บเงินเป็นกอบเป็นกำพี่น้องมาเบิ่งเด้อบัดนี้มาเบิ่งเด้อหลายเอ้าเปิดเตาไฟนี่มันคือหลาย มีอะไรเปิดมาเบิ่งดูพี่น้อง
นี่นี่ค่ะค่ะแล้วสิเก็บมาบอกเออ
ป้าเจ้าคือได้หลายแต่พี่น้อง
เป็นกองอยู่ค่ะเออเงินเป็นกองอยู่
อันเริ่มหาเงินตั้งสิบกว่าปีแล้วพี่น้อง คุณน่ะเก็บเป็นกอบเป็นกำพี่น้องเอ้ยพี่น้อง
แล้วสิเก็บใส่อันคือ
มาเป็นคุณนายแล้วก็แล้วไปไปอยู่พัทยาตั้งหลายปีไปอยู่หลวงพ่อตั้งหลายปี บัดนี้คอยสิบัดนี้ บัด
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเออ
บัดนี้คอยมาอยู่บ้านขี้เด้อบัดนี้คอยคอยคอยสิเริ่มเก็บแล้วเด้อบัดนี้เพิ่นน่ะคอยเก็บได้หลายครั้งหลายพี่น้องแต่แต่แต่ผ่านมา
อืม
เริ่มเริ่มทำงานตั้งแต่หลักหลักไอ้ยังก็หลักสิบกว่าๆบัดนี้สิสิเข้าหลักหกแล้วพี่น้องพูดน่ะเงินข่อยพี่น้องแต่สวดสวดพี่น้อง
กองอยู่
เบิ่งใส่ข่อยนี่เห็นบ่
เป็นกองอยู่เนี่ยนะ
ล่องหน ตั้งล่องหนบอกวิธีเก็บเงินให้แหน่ยายปอม
ก็นี่แหละเก็บใส่กระบอกนี่นะ
บ่เห็นเจ้าเด้นั่น
เออคันเก็บใส่กระบอกนี่เจ้าเก็บหอมรอมริบเจ้าก็สิได้เต็มสามสี่เดือนเจ้าก็ได้เต็มกระบอกนี่แล้ว
ป้าเถอะ สวสวป้าเจ้าจะคู่ผู้งามแท้
อืม อืมผู้สวยสวยก็ไม่ใช่ของบ่ธรรมดาเด้
เอา เอามาหยอดให้แน่บ่ได้มีเงินน่ะนะ
เดี๋ยวก็สิว่าไม่หยอดให้นี่แหละค่ะพี่น้อง
เอาให้เป็นต้นทุนเนาะ
เออ
มันก็จะเริ่มเก็บ
ผู้เฒ่านี่เด้ให้แล้ว
เออคนละอันกันเนาะสิรอเงินยายป้อมนี่บัดนี้
อ้าเด้อมันหลอก
อันสิรอสิรอเงินยายป้อมยายป้อมมันก็จะเริ่มเริ่มเก็บแล้วบัดนี้เงินเงินมันลองหนเอามาเอามามาต่อทุนให้นั่นนี่
เป็นหลอกง่ายๆเด้อ ยายป้อมสอนเราค่ะ
ยายยายป้อมเราเก็บเงินเก่งไปพี่น้องข่อยเลยขอเงินเราบัดต่อไปนี้ข่อยสิเก็บอีก อีกจากละละหนึ่งสิมา อัปเดตให้เบิ่งนะพี่น้องหรือว่ามันจะได้หลายปานใดพูดน่ะ
เดี๋ยวสิพากันเก็บค่ะ
อย่าเอามาหลายเลยเอาเหรียญห้าสิบพันน่ะมันค่อยเป็นทอง
บ่นี่
เอาข่อยบ่ให้ขึ้นเจ้าดิเจ้าเจ้ามาหลายดิ
แม่น บ่บ่ได้บ่ได้ให้เจ้าดินี่พี่น้อง
เอามาหยอดเลย
แต่ว่าแต่ว่าสิให้เราเป็นขวัญถุงขวัญเงินน่ะ
เออนี่เอาเป็นคนถึงเอาเหรียญเอาเหรียญ
เจ้าจำไว้เด้อนะอย่าให้ข่อยโมโหนะเออ
อืม
<laughs> ได้อีกต่างหากค่ะพี่น้อง
บ่หยอดให้ข่อยเนี่ยเหรียญห้าสิบนี่หยอดให้ข่อย
อ่าสิให้ใบใหม่ๆเด้อนี่นะ
เออ
ขันบ่ปีใหม่ขันบ่ตรุษจีนขันบ่เต็มกระบอกนี่บ่ต้องมาเว้าให้มันยายป้อมเด้อเออ
เย้าออก บ่ต้องเอาออกอืมเอาเหรียญทองให้ได้ไหมล่ะ
อยากได้หลาย
เอาหลอกก็บ่ให้เงินพี่น้องข่อยจับเอาไปเบิ่ง บ่เขาจะเอาเหรียญแดงๆนี่นะเงินไต้หวันพี่น้องมาเบิ่งเด้อพี่น้อง เงินไต้หวันอันนี้บางนึงเหรียญร้อยเด้อยายปอบแล้วหยอดให้
นี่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 
อันนี้เหรียญบาทเด้อพี่น้องนี่อันนี้เหรียญบาทไต้หวันพี่น้อง
อันนี้เหรียญห้าสิบค่ะ
เอาเหรียญไหม
อันนี้ นี่แหละค่ะเหรียญห้าสิบ
เหรียญอันนี้เหรียญเหรียญร้อย
อืม
นี่ให้ข่อยเด้อนี่อันไม่ไม่นี่
จังซั่นแล้วอยากได้เงินข่อยที่หั่น
เอาก้อนถุงเนาะ
อืม
อืมอันเก็บเงินมาได้ยายปอนเราเก็บเงินเก่งข่อยก็เลยมาหลอกเงินเราบัดหาบัดหามันส่วนกันเข้ามาอยู่ในนี่นะพี่น้อง
อันนี้มัน
อันนี้เหรียญห้าสิบพี่น้องเหรียญห้าสิบเงินไต้หวันพี่น้อง อันนี้เหรียญสิบพี่น้องอันนี้เหรียญสิบ
อืม
อันนี้เหรียญห้าพี่น้อง
อืม
เราหยอดให้ร้อยหนึ่งพี่น้องนี่นี่นี่เห็นบ่นั่นจะเดียวเห็นบ่หันพูดน่ะพูดน่ะ ว้าตัวได้หลายแล้วที่ยายป้อม
อืม
สาวเหียนนี่นะพี่น้องคือสาวเหียน
โอ้ เว้าไปจั่งซั้นล่ะค่ะพอมีความสุขค่ะ
สาวเหียนเราสู่ชีวิตพี่น้องเราขายของครับ
เพราะว่าเราอั่น เราบ่อั่นมีกำลังใจ
ขายของทำงานเราบ่อยู่บ่เศร้าดิพี่น้องเราบ่หลับบ่นอนยามคืนเราก็เต้นดอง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 อยู่เราก็เลย มีเงินเป็นกอบพุ่นน่ะข่อยเก็บเงินตั้งแต่หลักหลักสิบกว่าจนจนเขาหลักหกแล้วพี่น้องเนี่ยคันยายความหยอดให้เป็นคนถุงแล้วนั่นเด้อเลขเงินลอยเด้อหั่นเด้อ
มื้อวะมื้อ
ลอยยังก็เขาเอิ้น
มื้อวันก่อนนี่ก็เกี่ยวอันนั้นไปไอ้เกี่ยว
เต็มร้อย อ๋อ ให้แค่นั้นมันว่าสิปิดผนึกก็ได้บัดนี้
มื้อวันก่อนเนี่ยเกี่ยวอันเป่าเสียนไปแสนแสนกว่าบาทแสนหนึ่งหมื่นห้าพันร้อย
อืม ยายความเงินได้หลาย มีเงินลอยไต้หวันพี่น้อง
อ่าเห็นบ่ค่ะ
เงินลอยไต้หวัน
อืม
อันอันนี้ข้างหลังนี่
เห็นบ่นี่ค่ะพี่น้อง ยายอีเด้อบ่แม่นดอกค่ะแล้วบ่
อีไปเย็น อย่าว่ายายบุญเงินยายบุญเงิน
แล้ว แล้วบ่
ยายบุญเงินทอง
เออแล้วบ่มี
ยายบุญยายเงินยายทองปลาเท่าไข่เข้าคือผู้งามแต่มันขนาดเขาท่านได้ปรับกล้องนี่สวัสดีจ้าขอลาแค่นี้เด้อพ่อน้องแล้วขอเวลาไปเก็บเงินเก็บทองก่อนนะ
เออ นะคะสวัสดีค่ะ ค่ะ เราบ่มีกำลังใจก็เลยสิให้เรามีกำลังใจค่ะ
สบายเนี่ย สบายนะคะสบายนะคะ
เออบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะปิดแล้วเด้อบัดนี้
ค่ะ อ่า
ปิดพนสาวเหียนเด้อพี่น้องสาวเหียนกับสาวยาว
<laughs>
สาวยาวเก็บเงินบ่ได้สาวเหียนเก็บเอาเก็บเอาบนกระป๋องนี่สาวเหียนสาวเหียน สาวเหียนให้ละร้อยหนึ่งนี่เป็นขวัญถุง บายบายรอ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
รอเงินยายเหียนเป็นขวัญถุงสวัสดีจ้าวันนี้ได้ร้อยห้าสิบเหียนสาวเหียนสาว
อ่าสวัสดีค่ะ พูดนะ
สาวเหียนสาวเหียนนับแต่เงินสาวเหียน
นับแต่เงินล่ะค่ะ
นี่สิละอายข่อยนั่ง
อยู่บ้านนั่นอยู่บ้านก็นับแต่เงินมาเลย
อายข่อยดีนะรับเงินแล้ว
บ่
นี่แบบนี้อันเงินได้หลายแล้ววะสิแล้วนับที่แต่ปะเดียวนะ
บ่ ใบนับออกมาบ่มาบ่ไปจักเที่ยติ
อืมแล้วแล้วมีใบเดียวแล้วยีนับนี่หันมา
อันนี้อันนี้มันปลายเดือนค่ะบอกว่าปลายเดือนแล้วเขาสิมีแต่ห้าสิบบาทให้
เอา มึงนะพี่น้อง พี่น้อง วิธีวิธีคนไทยนำเงินสิจังสี่เห็นเนาะคนไทยเขานำเงินจังสี่เห็นเนาะพี่น้องอันเงินคนไต้หวันเขาสินำจังสี่พี่น้อง คนไต้หวันเขาสินำจังสี่พี่น้องแม่นเขานำได้หลายย้ายนำสิบ่เขาเฮ็ดจังสี่พี่น้องจังสี่
พนันบ่เป็นเลยแบบแบบนี้ค่ะ
หนึ่งเขาสินับจังสี่พี่น้อง
ออกบ่ไหวโยงแน่เหลือเกิน
นี่เขาสินับจังสี่เขาสิเอาเอาอันนึงคีบนี่เขาเห็นสิ
เดี๋ยวเราถูบ้านเราสิรวม
ยายป้อมอันเขาเฮ็ดจังซี่นี่อันนี้พี่ออกจังซี่แล้วเขาเฮ็ดจังซี่แล้วพี่ออกจังซี่เขาเฮ็ดจังซี่เออพี่ออกจังซี่เขาเฮ็ดจังซี่เฮ็ดจังซี่มันสิเท่าไหร่จังซี่
ว่า ขอยบ่เฮ็ดจังซั่นนะข้อย
เขาเฮ็ดจังซี่เขาไต้หวันเขาเฮ็ดจังซี่
ข้อยบ่เฮ็ดจังซั่นมันต้องเฮ็ดจังซี่ล่ะข้อยนับแซ่บๆๆๆเลย มาบ่ ซุมนี้เขาก็เล่นกัน
ยายฝาเขาไปรับหาเจ้า
นี่ นี่จี一二三四五六七八九十แค่นี้แหละค่ะพี่น้อง
แล้วคนจะนับจังซี่คนแล้วคนก็จะนับจังซี่นับจังซี่บัดนี้คนไต้หวันเขาจะนับจังซี่
ข่อยก็นับจังซี่แน่ เออข่อยนับบ่เป็นนะ
ยายบอมเรา ฝาปิดเราให้ข่อยเราจะให้เจ้าปิดให้ข่อยมันค่อยสิอยู่
บ่
อืม
เออเอา
คนไต้หวันเขาจะนับจังซี่พี่น้องอันอันมือนี่พี่ออกจังซี่แล้ว
สิเอาเบี้ยงซ้ายเด้อค่ะปิดเงินเบี้ยงซ้ายนี่มันสิ
สอง สาม
สิออกยากเด้อค่ะเด้อสิปิดให้แก
สี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบปิดโลด
อืมอันนี้สิปิดให้แกค่ะเพราะว่าเอาเบี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยเอาเงินห้าสิบมาใส่ก่อนมาเช้า
เอาเบี้ย เราอยากได้เงินหลายค่ะเพราะว่าเราบ่มีกำลังใจ เออ <laughs> เราบ่มีกำลังใจแล้วแล้วแล้วไปเอากระบอกบั้งไฟมาค่ะเอากระบอกบั้งไฟมาแล้วเราก็สิเก็บใส่เงินเออ
เก็บเงินกันเลยพี่น้องเขาล้างหกเลยอัน บ่เห็นบ่เห็นที่ได้หรอห้าสิบมื้อเช้าก็ให้ไปห้าสิบแล้วร้อยห้าสิบนะ
ก็นั่นแหละเออ
อันนี้ยังเขาว่า
มื้อวันก่อนนี้ไปกดออกมาเป็นเขาสิว่าเฮาอวดรวยล่ะยายอี
ว่าแม่นอ่อนร้อยอันสิเริ่มเก็บเงินแล้วเด้อพี่น้องเป็นพยานให้ข่อยเด้อพี่น้องยายยายบอกยายบอกเงินสิเข้าหลักหกแล้ว
อืม <laughs>
เขาบอกให้เก็บเงินเก็บทองอันอันอายุหลายแล้วให้เก็บเงินให้ให้ได้เป็นอัน เป็นอันอันนั้นว่าซั่นให้เก็บเงินได้เป็นก้อนว่าซั่นผู้ใดเฮ็ดเฮียอะไรบัดนั้นล่ะพี่น้องยายป้อมใจเฮียเด้อ ว่าล่ะจ้ะพี่น้องสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะโชคดีกันทุกคนเด้อค่ะเด้อรวยๆกันคือกันยับยายป้อมยายอีนี่แหล้วเด้อค่ะยายยายบุญเงินล่ะค่ะ
สวัสดีเด้อยายเหียนสวัสดีสวัสดี เนี่ยยังมายายอีนี่เลยยายบุญเงินทอง ผักผักสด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 ปลูกเองทำเองคิดแล้วกลุ้มคิดแล้วกลุ้ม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 ใจกลุ้มใจกลุ้มใจ กลุ้มอยากมีเงินเป็นถังกลุ้มอยากมีสตังค์ มีเงินเป็นถังเอาไว้กิน เหลือกินก็เอาไปทำบุญเอาไว้ต่อทุนฝากเนื้อฝาก ทำไป <laughs> คิดแล้วกลุ้มคิดแล้วกลุ้ม กลุ่มอยากมีสตังค์อะไรกลุ่มอยากมีเงินเป็นถังอยากจะสมหวังสมปรารถนา สวัสดีจ้าสุขสุขวันมาวันรวยผู้ใดมามาพอคลิปนี้ให้มีอยู่มีกินเหลือกินเหลือใจสมหวังสมปรารถนาจ้า